สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหญิงแล้วก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับ Isuzu Mu X โฉมใหม่อีก สอง คันนะคะ วันนี้เนี่ยเฮียวิทยาจะมาจัดโปรโมชั่นทั้ง สอง คันเลย ซึ่งหญิงจะแจ้งรุ่นก่อนนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Isuzu Mu X เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว Elegant นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นรุ่น Ultimate มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง สองคันนี้วันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาว้าวๆ เท่าไหร่ดีคะเฮียวิทย์
ก็คือปกติเนี่ยก็คือหนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันบาท
ค่ะ ค่ะ
นะก็ลดลงไปเลยไลน์นี้
ค่ะ
นะเดือนวันแม่ก็คือลดให้ไปเลยวันนี้ก็คือสี่หมื่นอ่าห้าหมื่นบาทเลย
จ้ะ ห้าหมื่นบาทนะคะ
เหลือพิเศษแค่ไม่ถึงล้านนะเก้าเก้าแปด
ใช่ วันนี้
เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเท่านั้นเองตัวเลขสวยๆเลยเอาไปเลย
ใช่ จัดโปรโมชั่นไปเลย
นี่
เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดโปรโมชั่นส่วนลดแบบจุกๆไปเลย แล้วก็ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นกับรถ Isuzu Mu X เจ้าของตลาดนะคะ ดูแลรักษาง่าย เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย สอง คัน ซึ่ง สอง คันนี้ต้องบอกเลยว่า ออปชั่นไม่ต่างกันเลยใช่ไหมคะเฮีย
ใช่หน้าตาเหมือนกันเลยหล่อเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
นะคือดูภายนอกนี่เหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
<laughs> เนี่ยคือเหมือนกันทุกอย่างเลย
จ้ะ
คือต่างกันออปชั่นภายในว่าเบาะไฟฟ้าคู่หน้ากับเบาะไฟฟ้าข้างเดียว
ค่ะ ค่ะ
อ่าเบาะเนี่ยดูหน้าตาดิก็คือตัวนี้นะ
หน้ากระจังตัวเดียวกันเลย
อ่าใช่เหมือนกันเลยเนี่ย
ค่ะ
ดูเส้นสายนะคิ้วโลโก้ดูเนี่ยคือดูไฟตัดหมอกไฟอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
เซ็นเซอร์ดูโค้งดีไซน์อะไรพวกเนี้ยคือเหมือนกันทุกอย่างเลย
เออ ใช่
อ่าอย่างเงี้ยแล้วก็เออต่างอีกอย่างก็คือล้อแม็กสิบแปดกับยี่สิบ
ใช่ สิบแปดกับยี่สิบ
อ่า Ultimate ให้ยี่สิบ Elegant ให้สิบแปดเออแค่นั้นเองเออเนี่ยคือตรงเนี้ยหน้าตาเหมือนกันหล่อเหลาเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันนะข้างหน้า
ใช่ ค่ะ
เออเนี่ยตัวนี้อันเดียวกันปีอันนี้ปี Ultimate ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะอันนี้
ค่ะ
Elegant ปีสองพันยี่สิบสองอ่าอย่างเงี้ยอันนี้
เริ่ม ดูภายในคันไหนก่อนดีเฮีย
อ่าเดี๋ยวเปิดคู่ไปเลยก็ได้
เปิดคู่เลยใช่ไหม
เปิดคู่กันเลยเออมาดูคู่กันเลยนี่อ่ะมาดูฝั่งฝั่งนี้เลยเออจะได้เห็นทีเดียวสองคันเลยอ่ะเดี๋ยวดูอ่ะมานี้แล้วหันกล้องดูแม็กลายล้อแม็กคร่าวๆเออ
ค่ะ
เออเนี่ยก็ประมาณนี้นะ
อ่าให้ดูล้อแม็กนะคะ
เออคร่าวๆลายล้อแม็กก็ประมาณนี้เออ
ระหว่างรุ่น Ultimate ตัวท็อปกับรุ่น
อ่า
Elegant ตัวรองท็อปนั่นเองเป็นล้อแม็กนะคะอีกคันหนึ่งให้
เออ เออ เออ
ยี่สิบ นิ้ว อีกคันให้ สิบแปด นิ้ว
อืม
แล้วก็คันหนึ่งเราเปลี่ยนยางให้ใหม่แกะกล่องแล้วเนาะเฮียเนาะ
คือคันนี้ยางใหม่แกะกล่องก็
ตัว Ultimate
เนี่ย Ultimate เนี่ยคือเปลี่ยนยางใหม่แกะกล่องขอบสิบแปดเนี่ยเปลี่ยนยางใหม่แกะกล่องแล้วส่วนอ่า
ค่ะ ค่ะ
Elegant เอ้ยพูดติด Ultimate ก็คือคันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนมารอบสองแล้ว
ค่ะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกเลขไมล์เลยก็ได้ เดี๋ยวลูกค้าถามอันนี้เลขไมล์ วิ่งไป เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นหรือแปดหมื่นโล
แปดหมื่นโล
อ่าแปดหมื่นโลนะเช็คศูนย์อีซูซุตลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยางลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วรอบสอง
อือฮะ
ก็คือคันนี้อา
ส่วน่ตัว Elegant นะคะ
ส่วนอันนี้เนี่ยวันวันที่เราไปซื้อ วิ่งสี่หมื่นกว่าโล
ค่ะ
วิ่งสี่หมื่นกว่าโลไม่ถึงห้าหมื่นโล เราก็บอกว่าเดี๋ยวขอลดหย่อนให้หน่อยจะไปเปลี่ยนยางเขาบอกว่ายางเขายังดีอยู่เลยไปเปลี่ยนทำไมเนี่ยก็คืออันนี้ดูดิลูกค้าเขาวิ่งมาเนี่ยคือเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเขาก็เปลี่ยนยางอ่าอันนี้เปลี่ยนยางรอบสองแต่อันนี้วิ่งไปสี่หมื่นกว่าโลยังไม่ถึงห้าหมื่น
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่เราก็บอกว่าเออยางคู่หน้าไม่ค่อยดีเดี๋ยวเรามาขอเปลี่ยนยางเขาก็บอกไม่ไหวหรอกไม่ต้องมาต่อแล้วคือรถไม่ให้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออพอเรามาเราก็เปลี่ยนยางใหม่แกะกล่องนี่ถ้าเกิดว่าเป็นยางคู่ตัวเราก็ต้องมาเปลี่ยนแต่จังหวะว่าลูกค้าก็เปลี่ยนรอบสองอันนี้ก็คือถ้าว่าเปลี่ยนรอบสองแต่เรามาเปลี่ยนเอง
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อือหือ ค่ะ
แหมเนี่ยอ่ะจบเรื่องยางแล้วเนาะอันนี้มาดูภายในอันนี้ก็ให้เหมือนกัน เนี่ยนะ ให้เหมือนกันตรงนี้
มือเปิดก็คือมีตัว Entry เหมือนกันค่ะ
ใช่ก็มีตรงนี้ใช่รีโมทเหมือนกันอ่าอันนี้ก็ดูภายในภายในสีเบาะก็จะเหมือนกัน อ่า มีนี่ให้เหมือนกันด้วย อะไรนะ
ผมเข้ารูป
ผมเขารูปหกดีเนาะ
เอ่อหกดีเนาะ
เออ
เหมือนกันเลยทั้งสองคัน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยทั้งสองคันนะคะ
เพราะว่ามันจะเข้ากับสีเบาะเนาะ
ใช
เอ่อเข้ากับสีเบาะภายในสีส้ม
อ่ะ ให้ดูฝั่งนี้ด้วย
ภายในสีส้มอันนี้ก็อ่าสีส้มน้ำตาลอ่ะ
ค่ะ
เออสีเบจสีส้มอืมก็ไม่เชิงเบจมั้งแก่กว่าเบจก็คือออก
ไม่ต่างกันเลย
มันก็เหมือนคล้ายๆพวกเบาะรถเบนซ์บีเอ็มอ่ะนะ
ใช่
อ่าเบาะตัวนี้อ่า ก็คือตัวนี้เออลืมไปมันจะมีนั่นนี่นะสัญลักษณ์ คูแม็กคูแม็ก
คู่แม็กเหมือนกันทั้งสองคันเลย
เออ อ่าให้คูแม็กเหมือนกันทั้งสองคันอ่าเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดที่นั่งขับสี่
ฮะ
เจ็ดที่นั่งขับสี่มีรุ่นไหนบ้าง
เจ็ดที่นั่งขับสี่เจ็ดที่นั่งขับสี่เดี๋ยวนึกก่อน เจ็ดที่นั่งขับสี่เจ็ดที่นั่งขับสี่หญิงนึกออกไหม
เออเดี๋ยวยังไงโทร โทรหาเราดีกว่า
แต่ตรงนี้มี ที อาร์ ดี เข้าใหม่ไม่รู้หางบประมาณเท่าไหร่ไง
เออมีค่ะใช
เพราะว่าคือรถที่ร้านเราเนี่ยส่วนมากจะ
่
สตาร์ทเกือบล้านล้านกว่าพอได้
ใช
ที อาร์ดี
่
มาก็คือปี สองพันสิบเก้า
ค่ะ
ก็คือตอนนี้กำลังขัดสีอยู่ยังทำความสะอาดไม่เสร็จก็คือเพิ่งซื้อเข้ามาที่บอกว่าเมื่อ
อือฮะ
สามสี่ วันที่แล้วได้มาเกือบสิบคันนี่แหละก็คือจะมาไล่ไล่ไล่ให้
ค่ะ ไลฟ์ให้เสร็จ
คือที่ไล่นี่ไม่ใช่สต็อกเก่านะคือของใหม่
ตัวใหม่ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยอย่างฮุนไดข้างหลังเนี่ยอีกสองคันก็คือเดี๋ยวจะมาไล่ให้อ่ะเอากล้องผ่านผ่านคร่าวๆก่อนนี่ยังล้างไม่เสร็จเลยอยู่ช่องล้างเออเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเออ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เออวันนี้ก็คือจะมานำเสนอสองคัน
อ่ะ เดี๋ยวเรา สองคันนี้ก่อน
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไป
เดี๋ยวจะยาวนะเพราะว่าทีเดียวสอง
ลูกค้าบอก มิวเอ็กซ์ขอราคาสดด้วยครับ
ขอราคาสดคันนี้อ่าบอกราคาไปแล้ว
ค่ะสองคัน
ก็คือลดให้คันละห้าหมื่น
ค่ะ
เนื่องจากปกติเนี่ยปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ก็คือ ตัวนี้ตัวท็อป Ultimate ปียี่สิบเอ็ดนะ
ค่ะ
อันนี้ปียี่สิบสอง Elegant
ค่ะ
อ่าได้ปีใหม่ประกันปีหนึ่งแต่รถโฉมเดียวกันก็คือปกติตั้งอยู่หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันก็ลดไปเลยห้าหมื่นไลน์นี้
ค่ะ อ่าฮะ ใช่ ค่ะ
ให้ไปเลยก็ว้าวๆไปเลยเหลือเก้าแสนบาทเก้าเก้าแปด
ค่ะ
เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันซื้อสดนะซื้อสดไม่บวกแวต
ใช่
ซื้อสดไม่บวกแวตราคานี้ได้เลยแต่บางที่ถ้าเขาเล่นรถประมูลซื้อสดกับเขาเนี่ยก็คือต้องบวกแวตให้เขาไม่งั้นเขาจะขอเก็บไว้ขายจากไฟแนนซ์เออ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย รถสีเดิมรถสีเดิมใหม่แท้แล้วก็มือเดียวป้ายแดงมี book service เอออันนี้
ค่ะ ทั้งสองคันเลยเนาะ
ทั้งสองคันเลยทั้งสองคันเลยมี book service ทั้งสองคันเลย
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวอ่า คันนี้มีอะไรเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเริ่มดูจากคันนี้ก่อน คันนี้จะเป็นตัว
เนี่ย Ultimate เนาะ
Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ย้ำเลขไมล์ให้อีกทีหนึ่งค่ะเฮียคันนี้
อันนี้เลขไมล์เจ็ดแปดหมื่นโล
ค่ะ
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเดี๋ยวดูนู้นอีกทีอ่าเข้าศูนย์ตลอดเข้าศูนย์อีซูซุตลอดเนี่ย
ค่ะ
เข้าศูนย์อีซูซุตลอดอันนี้ใบของอีซูซุเออ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย รถติดสีเดิมรถติดสีเดิมอ่ะตัวนี้มีกล้องหน้าด้วยนะกล้องบันทึกเดินทาง
ค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีประกันหรือเปล่าที่คนที่ไม่ใช่อะไรจะดูประกันชั้นหนึ่งให้ อ่าสิบแปดธันวาหกเจ็ดอ๋อ
มีประกันชั้นหนึ่ง
ก็คือมีประกันชั้นหนึ่งอ่า
ค่ะ
เบี้ยหมื่นหกหมื่นเจ็ด ก็คือสิบแปดธันวาหกเจ็ด
สิบแปดธันวาหกเจ็ด
อ่าอันนี้สิบแปดธันวาหกเจ็ดประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองใครซื้อสดก็ใช้ต่อได้แต่ถ้าซื้อจากไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เขาไม่ยอมก็คือเขาให้ทำใหม่
ค่ะ ค่ะ อือหือ
เขาให้ทำใหม่เออเห็นไหมวันนี้เอาไปเลยเก้าเก้าแปดนะปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ค่ะ ค่ะ
ราคาเดียวกันไปเลยอย่างนี้เออวันนี้มาจัดโปรให้นะ ตัวท็อปตัวรองสีขาวยอดนิยม อืม
จริงๆออปชันแทบไม่ต่างกันเลยเนาะ
สีขาวยอดนิยม ตัวนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าตัวท็อปสุดตัวนี้
อืม ค่ะ
เออตัวนี้ตัวท็อปสุด ป้ายแดงล้านสี่กว่าตัวนี้อืม
ดูภายใน
Ultimate ล้านสามกว่าเกือบล้านสี่อันนี้ภายในสีส้มเหมือนกัน
ค่ะ เบาะหลังก็ให้เป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกัน
เบาะคูแม็ก
เอ้ย เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันทั้งคู่เลย
ใช่ให้ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันเอออย่างเงี้ย
เบาะสภาพใหม่นะคะ
ไม่ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกเรื่อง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 
อืม
option นะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัว
ค่ะ
low Elegant น่ะเป็นตัวกลางตัวรองท็อปเอออย่างเงี้ยภายในเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพาดูฝั่งนู้นแล้วก็ดูเลขไมล์นิดนึงค่ะ
อันนี้อ่ะ อ่ะอันนี้ก็ปุ๊บอ่ะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเนาะ
ฝาท้ายไฟฟ้า
เออ อันนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
อืม ประมาณนี้อ่ะแล้วก็มาคันนี้ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันเซ็นเซอร์หลังเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าอย่างนี้เนี่ย เบาะ เบาะสีเดียวกันเลย <laughs> คนละบ้านกัน
ค้าทำราคาอีกแล้ว ต่อไปเมื่อกี้
ค่ะ เดี๋ยวค่อย
กล้องพูดดังๆเลย
ลูกค้าถามราคาอีกแล้ว
พูดดังๆไปเลยจะได้เออว่าถามอะไรพูดดังๆบางทีไม่ได้ยิน
ราคาสองคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะวันนี้จัดโปรให้สองคันเลือกเอาได้เลย
จัดโปรเดียวกันเลยจัดโปรเท่ากัน นะเลือกกันได้เลยตัวท็อปกับตัวรองตัวตัวรองเนี่ยปีใหม่ประกันหนึ่งปีตัวท็อปปีเก่าประกันหนึ่งปี
ค่ะ ใช่ ใช่
แต่มาจัดโปรราคาเดียวกันไม่ถึงล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
ค่ะ
ลดไปให้ห้าหมื่นปกติขายอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพัน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพัน
อ่าฮะ
วันนี้ก็คือมาลดให้เลย มาลดว้าวๆให้เลยเก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
สำหรับเดือนนี้อย่างเงี้ยอ่ะบอกไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยววนรอบๆคัน
ค่ะ
อันนี้ยางใหม่เรามาเปลี่ยนให้ ส่วนคันนู้นลูกค้าเปลี่ยนเองเอออันนี้
นี่เลย
เนี่ย ยางใหม่กิ๊บเลยเพิ่งจะลงดิน
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยอันนี้ก็จะ
มีคนสนใจราคาเอ่อ เอส ยู วี ราคาเบาๆ
คืออย่างนี้ที่ร้านเราเนี่ยคือเราจะคัดรถ <laughs> คือคือเน้นปีใหม่ ราคาเบาๆพิมพ์คอมเมนต์หน่อยได้ไหมว่าเริ่มประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเดี๋ยวบอกให้คำว่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าไม่มีต้องขอโทษทีอะไรตรงเนี้ยเอออย่างเงี้ยเพราะว่าคือหนึ่งที่ร้านเราเนี่ยจะไม่ได้อ่าจะไม่ได้ซื้อ
ใช่
ยังไงอ่ะคือ
ตัวเก่า
คือจะไม่ได้ค่อยได้เน้นปีปีเก่าจะเน้นปีใหม่คือบางที่เนี่ยเขาจะมีตั้งแต่แสนกว่าบาท
ค่ะ
ถึงล้านกว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยก็คือเราจะเริ่มเกือบล้านแล้วก็ล้านกว่า
ค่ะ
สองล้านกว่าสามล้านกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยคือคำว่าสองล้านกว่าไม่ใช่พวก
ค่ะ
เอส ยู วี ไม่ใช่พวกอ่าเจ็ดที่นั่งก็คือจะเป็นเจ็ดที่นั่งพวกรถตู้พวกออพาร์ดเวลไฟเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาผ่า
เนี่ยเนี่ยก็คือจะยาวไปนู้นเวลควายนู้นอีกแล้วก็อยู่ช่องล้างก็ซื้อเข้ามาใหม่อีกเวลควายเนี่ยเวลควายที่อยู่ทางนู้นนะนะอ่าแล้วก็มีฮุนไดทางนู้นอีกมาเจตตี้อีก
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
มาเจตตี้ก็ห้าคัน อย่างเงี้ยแล้วก็ตัวนี้อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อเช้าที่มาจัดโปรไปหนึ่งสองเก้าเก้าเนี่ยตัวเนี้ย อืมเนี่ย แล้วคันนี้เดี๋ยวจะมาจัดโปร จะมาจัดโปรอ่า
ค่ะ Fortuner ที อาร์ดี
Fortuner ที อาร์ ดี แต่ตอนนี้ได้มาใหม่ตัวนี้คือเป็นขับสองเลขใหม่ห้าหมื่นโล
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อ่าที่ไลฟ์ที่แล้วอ่ะก็คือไลฟ์ไปเมื่อเดือนที่แล้วอยู่หนึ่งหนึ่งหกเก้า หนึ่งหนึ่งหกเก้าก็คือเดี๋ยว
ค่ะ
ให้ผ่านวันแม่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาแม่ เอาตังค์ไปให้แม่ใช้หน่อยเออทำอะไรของกินให้แม่กินพรุ่งนี้วันแม่ขอหยุดพักผ่อนหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปหาแม่หน่อยเออแล้วก็เอาตังค์ไปให้แม่ใช้หน่อย <laughs> พ่อแม่เรา ลืมไม่ได้อย่างเงี้ยสำคัญเลยเออ
อ่าฮะ
ทำงานก็ส่วนทำงานนะวันสำคัญก็ต้องไปหาแม่หน่อยเออวันพ่อวันแม่พรุ่งนี้วันสำคัญวันแม่ พรุ่งนี้วันแม่แห่งชาติด้วยอืมนะใครมีพ่อมีแม่อะไรก็นะพ่อแม่ยังอยู่ก็ไปหาไปนั่นกันเอออ่ะอันนี้ก็คือตัวรองเนี่ยจะไม่มีเบาะไฟฟ้าข้างนี้แต่เบาะไฟฟ้าให้คนขับเออ
เฮียคันนี้หยิบ book service ค่ะ คันนี้ ใช่
เนี่ย แล้วก็อ่าคู่มือการใช้ คู่มือการใช้ book service มีเหมือนกันทั้งคู่นะเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะอย่างเงี้ย
มีเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลยประวัติเหมือนกันเพราะว่าที่เราไม่ได้ดูละเอียดทีละคันก็คือมันต้องทีเดียวสองคันแต่ใช้เว่ลาเท่าเดิมแต่ได้สองคันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ให้ดูคร่าวๆใช่อย่างเงี้ยคือรับประกันไมล์แท้ไมล์ไม่แท้เรารับซื้อคืนนะมีชนหนักพลิกคว่ำมามาหาเราเรารับซื้อคืนเราขายเราไม่ใช่ว่า
ใช เลือกเอาได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่
เอารถมั่วซั่วมานะถึงมาจัดโปรราคาถูกแต่คุณภาพเราเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเอากำไรบางๆแบ่งปันกันไปใช้อย่างเงี้ยเออเนี่ยแบ่งปันกันไปใช้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เนี่ย คือใครไม่เคยนะไม่เคยเข้ามาที่ร้านเราลองลองลอง ลองเข้ามาดู
อือหือ
คือเราคัดรถจริงๆเราคัดรถจริงๆอย่างเงี้ยมายังไม่ต้องซื้อก็ได้นะถ้าใครยังไม่ได้เป็น
ค่ะ
เอฟ ซี เราลองมาเยี่ยมเยี่ยมชมชมดูสักครั้งสองครั้งนะถูกใจแล้วค่อยซื้อมาแล้วยังไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อลองมาลองของเราก่อนเออมาก็มาดูนะ
ค่ะ ใช่ ใช่
มาขอเปิดรถดูดูอะไรดูดูสภาพดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยเออเพราะว่าเราอยากจะให้มาดูให้สบายใจเอออย่างเงี้ยเนี่ยอย่างลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเรารับประกันให้นะคือโอนจองได้เลยแล้วก็จะจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดก็เราก็ส่งไฟแนนซ์ไปให้ที่บ้านส่งไปให้ที่บ้านเลยที่ทำงานแล้วก็พอไฟแนนซ์ผ่านจะขึ้นมารับรถหรือให้เราไปส่งก็ได้นะเรามีบริการให้ถึงหน้าบ้านตรงนั้นเดี๋ยวคุยกันอ่านอกรอบหลังไมค์ได้จัดการเรื่องไฟแนนซ์ให้เสร็จจะซื้อสดซื้ออะไรก็เหมือนกันสะดวกขึ้นมารับรถแล้วก็มาโอนมาอะไรก็ได้หรือว่าโอนเงินหรือว่าให้เรารถไปส่งอะไรเงี้ยมันคุยกันหลังไมค์ได้นะ
ใช่ ค่ะ อือฮะ ค่ะ อือฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ใช่
เออเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ขายออนไลน์ทั้งสดทั้งจัดไฟแนนซ์เนี่ยอย่างที่เราคลิปเก่าๆที่เราไปส่งกับรถลูกค้าซื้อสดเนี่ยลูกค้าก็ไม่กลัวเราก็โอนเงินมาให้เราเนี่ยเป็นประมาณเนี้ยเออถ้าโอนเงินเต็มเราก็โอนรถให้แล้วก็เอาเล่มพร้อมส่งเนี่ยบางเคสก็บอกว่าขอจ่ายครึ่งได้ไหมอ่าแล้วก็เอารถไปส่งแล้วที่เหลือเดี๋ยวเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีอ่าอย่างเงี้ยบางเคสเขาก็คุยแบบนี้ก็จะบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นปลีกย่อยเราคุยกันหลังไมค์ได้เออใช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ อือฮะ ค่ะ อือฮะ ค่ะ หลังไมค์ได้
เออถ้าอยากได้รถพร้อมเล่มเราก็ต้องอ่าโอนไปให้เลยแต่ที่เราไม่โอนไปให้เพราะหนึ่ง
ค่ะ
อ่าในแง่กฎหมายก็คือถ้าเกิดเราโอนไปแล้วเกิดมันมีปัญหางอแงมันต้องไปตั้งตามฟ้องร้องกัน
ค่ะ
เออมันเป็นอย่างนี้ไงที่ว่าจ่ายไม่ครบแล้วไปโอนเล่มกันอะไรประมาณนี้เออเราไม่ได้อีรอดมาได้อะไรคือเอกสารเราพร้อมโอนแต่ในแง่กฎหมายแค่นั้นเองอย่างเงี้ยเวลาโอนไปแล้วคือเกิดไปเจอคนหัวหมอขึ้นมามันต้องไปตามฟ้องร้อง่กันกลับเอออย่างเงี้ย่เออ
อืม ค่ะ อือฮึ ใช ใช
ดูโทรศัพท์เขา อ่ะอันนี้ก็คือ อ่ะย้ำย้ำปีราคาอีกทีเนาะ
ค่ะ
อันนี้ดูอ่าเดี๋ยว อ่ะคันนี้ดูฝั่งนี้ยัง เหมือนกันนะอ่ะอันนี้เหมือนกันอ่ะดูฝั่งนี้หน่อยแล้วก็อันนี้เป็น Ultimate นะตัวท็อป
ตัวนี้เป็น Ultimate
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ
ค่ะ
มีลูกค้าขอดู ที อาร์ ดี
ที อาร์ ดี เดี๋ยวขอเป็นไลท์ข้างหน้า
ที่ อ่าเดี๋ยวนะเขาหาปีประมาณไหนคอมเมนต์หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยพอดีอยากจะวันนี้อยากจะมานำเสนอสองคันนี้เอออย่างเงี้ย
เออ จัดโปรสองคันนี้ ใช่
ที อาร์ ดี หาปีปีประมาณไหนคอมเมนต์ให้นิดหนึ่งหรือถ้ามีเวลาพาไปคือกำลังกำลังขัดสีกันอยู่เลย <laughs> เมื่อวานล้างห้องเครื่องเมื่อเช้ากำลังขัดสีเดี๋ยววันนี้ไม่รู้จะขัดสีเสร็จหรือเปล่านี่ก็เย็นแล้วแล้วเดี๋ยวต้องลงลงแว็กทำความสะอาดกันอีกรอบหนึ่ง
อีกอีกคนหนึ่งถามว่าร้านอยู่แถวไหน
อ่ะหญิงบอกหน่อย
ร้านอยู่ถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครค่ะใกล้สมาคมชาวปากใต้กับห้างพาซิโอเนาะห่างจากสองจุดนี้ประมาณสี่ร้อยเมตรแล้วก็ห่างจากสายใต้ใหม่โดยประมาณกิโลสองกิโลแล้วก็ห่างจากเดอะมอลล์บางแคนะคะประมาณห้ากิโลคร่าวๆถ้ามาไม่ถูก
คร่าวๆนะ
search Google Map เป็นชื่อร้านได้เลยสิบเก้าโพธิ์สีทอง
ชื่อร้านสิบเก้าโพธิ์ทองนะอ่ะเนี่ยเนี่ยตามชื่อร้านเนี่ยเนี่ยเอากล้อง
ค่ะ Google พามาถึงที่ร้านเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพิมพ์ชื่อร้านเลยเนี่ยภาษาไทยอ่าสิบเก้าโพธิ์ทองเนี้ย Google เพราะว่าเราปักหมุดไว้ใน
ใช่
Google Map
ใช่
อ่า
ส่วน ที อาร์ ดี ปีสิบแปด สิบเก้า
คือสิบแปด สิบเก้าเนี่ยคือสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยแม็กดำ
โฉมยังไม่เชนค่ะ
ราคาจะถูกลงมา คือสิบเก้าเป็นแม็กกึ่งหน้าเงินเป็นแม็กกึ่งหน้าเงินราคาก็จะสูงขึ้นไปหน่อยเพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายก่อน จี อาร์
ค่ะ
ก่อน จี อาร์ อ่า
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้ก็จบแล้วก็ได้เดี๋ยวอ่าอันนี้กี่นาทีละ
สิบหกนาที
สิบหกนาทีอ่ะยังไม่มากพออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแถมให้ลูกค้าตามใจตามใจ <laughs> เออเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหยุดแต่ที่ร้านเปิดปกตินะลูกค้าจะเข้ามาดูอะไรก็เข้ามาได้พอดีพรุ่งนี้จะวันแม่นะไปไปไปไหว้แม่กับแม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไปขอพรแม่หน่อยพรุ่งนี้เอออย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำอะไรให้แม่กินหน่อยแล้วก็เอาตังค์ไปให้แม่ใช้หน่อย
ค่ะขอย้ำราคากับรุ่นทั้งสองคันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะเฮียสองคันนี้
อืมโทรมาสองรอบแล้วอืมอ่าอันนี้ก็คือปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดอันนี้ปีสองพันยี่สิบสองอ่ะเข้ามาคู่กันได้บอกง่ายๆเอออันนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอันนี้ตัวท็อปอันนี้ตัวรองอ่าอันนี้อันนี้ตัวท็อปอันนี้ตัวรองราคาเท่ากันเลยวันนี้จากปกติอ่าหนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันอันนี้เหลือลดไปเลยห้าหมื่นคันละห้าหมื่นเหลือเก้าเก้าแปดเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเช็คราคาท้องตลาดได้เลยรถสีขาวใหม่น้อยๆหลักหมื่นขายก็อยู่ร้านหลักหมื่นหมดนี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงเนี่ยเก้าแสนกว่าบาทนี่น้อยมากเอออย่างเงี้ยได้สีขาวด้วยเลขไมล์น้อยด้วยได้ยางใหม่เข้าศูนย์ตลอดมือเดียวนะเออเนี่ย
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ แล้วก็ถ้าราคาเก้าเก้าแปดนะคะถ้าซื้อสดไม่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ซื้อจากไฟแนนซ์เกรดผ่อนคร่าวๆจะอยู่ที่ถ้าฟรีดาวน์ได้นะจะอยู่ที่โดยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อืม
อ่ะ
ประมาณนี้นะอ่ะ
ใช่คร่าว
อันนี้ก็ขอปิดไลฟ์สองคันนี้อ่ะไปไปดูอ่ะ
ๆค่ะ
ที อาร์ ดี เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแป๊บหนึ่งพอดีรถยังทำไม่เสร็จอ่า อันนี้ก็ ที อาร์ ดี เหมือนกันอันนี้ขับสองอันนี้แม็กกึ่งหน้าเงิน
ค่ะ
นี่อันนี้ เลขไมล์เจ็ดหมื่นโลยางใหม่แกะกล่องเรามาเปลี่ยนอ่าอันนี้ หนึ่ง หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันปีสองพันสิบเก้าอันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นโลด้านนี้ช่วงล่าง Profender สี่ต้น
ค่ะ
Profender สี่ต้นมี sub tank ด้วยนะ
อือหือ
ชุดใหญ่อ่าใส่มาหกเจ็ดหมื่นอย่างนี้นิ่มมากเลย แล้วก็ยางใหม่แกะกล่องกันนั้นอ่าแล้วส่วนคันนี้ อ่า ลูกค้าเขาก็เปลี่ยนยางรอบสองอ่ะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ เนี่ย คันนี้เพิ่งจะไลฟ์ไป อันนี้เพิ่งจะไลฟ์ไปปีสองพันสิบหกนะ
ค่ะ
Deluxe Deluxe อ่าไลฟ์ไปเมื่อวานจัดโปรอยู่เจ็ดอ่าแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันลดไปห้าหมื่นไลฟ์ที่แล้ว
อือฮะ เหลือเจ็ด
เมื่อวานนี้เองนี่เนาะ
เมื่อวาน
เหลือเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดเก้าเก้าเป็นโฉม Deluxe นะเป็น Deluxe อ่าอย่างเงี้ย
ใช่รุ่นท็อปดีลักซ์ใช่ มีประตูสไลด์ไฟฟ้ามีกล้องรอบคันหมด
มีประตูซ้ายรอบกล้องรอบคันเป็นตัวท็อปอันนี้รถสวยมากเลยคันนี้อันนี้ก็เวลไฟเพิ่งเข้ามาปีอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
หญิงจำได้ไหม
คันนี้น่าจะอยู่ประมาณล้านกว่าบาทปะสิบเจ็ดสิบแปดสักอย่าง
ฮะ อืมเนี่ยดูดิคือรถเพิ่งจะซื้อมายังทำไม่เสร็จแล้วเอากล้องสาดเผื่อใครชอบเวลไฟคันนี้เนี่ย
ค่ะ
นี่คือยังทำไม่เสร็จนะนี่อยู่ในช่องที่กำลัง ทำความสะอาดแล้วก็
อ่าฮะ
กำลังขัดสียังไม่ได้ลงแว็กภายใน
ค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นตัวท็อป นี่จำปีไม่ได้จะบอกปีบอกราคาสักหน่อยอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจพอดี ผ่าน <laughs> เดินผ่านเออ อันนู้นก็ฮุนไดอันนี้ก็มาเจตี้อ่ะอันนู้นก็มาเจตี้อันนู้นก็ฮุนไดอันนี้ก็คือเนี่ย
อือหือ
ดูหลักฐานหน่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าโกหกก็คือลูกน้องกำลังขัดสีกันอยู่เอออันนี้แม็กกึ่งหน้าเงาอันนี้แม็กเปลี่ยนรอบสองแล้วยางยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองเนี่ยของพิโตนชุดนี้สองหมื่นกว่ากับสามหมื่น
ค่ะ อือหือ
อ่าเนี่ย สีเดิมทั้งคันคันนี้ไม่เคยเกียร์สีอ่า
ค่ะ
ภาษีหมดปีหน้าเลยเมษาหกแปดอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าราคาป้ายแดงล้านแปดแสนทอนพันอ่า
ค่ะ
จะมืดนิดนึงนะตรงนี้มันจะอยู่ในห้องมืดอ่าสีมันจะเอ่อแดดจะเข้าไม่ถึงแสง ก็คือเป็นตัว โฟร์ wheel
ค่ะ
ตัว โฟร์ wheel ป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะล้านแปดทอนพันเอ้ล้านแปดทอนพัน คันนี้มาติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยพอดีมาฟิล์มไม่ค่อยสวยก็คือให้ช่างเขามาลอกแล้วก็ติดใหม่ทั้งคันเลยอันนี้แถมฟิล์มใหม่แกะกล่องเลยเออเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
สัญลักษณ์ ที อาร์ ดี แท้เบาะดำแดงนะ ที อาร์ ดี แท้ต้องเบาะดำแดงแล้วต้องมีไฟตรงนี้นะสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี เออ ตัวท็อปสุดตัวนี้ขับสี่นะ โฟร์ wheel
คันนี้ปีอะไรนะคะ
ปีสองพันสิบเก้า ปีสองพันสิบเก้าจดทะเบียนสองพันสิบเก้า
ค่ะ
ปีสองพันสิบเก้าเนี่ยตัวท็อปอ่ะเอากล้องมาจับ โฟร์ wheel หน่อยเป็นหลักฐาน
เฮียตั้งราคายัง
ว่า อ่าเดี๋ยวนะตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บ
โฟร์วิวจะอยู่มุมนี้นะคะ
ปีสองพันสิบเก้า ปีสองพันสิบเก้า ก็คือ ปี สองพันสิบเก้า ก็คือ ทีแรกก็กล่าวว่าจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น
ค่ะ
ก็คือ เอานี่เลยก็คือวันนี้อ่ะเมื่อถามมาก็บอกไปเลยก็คือเอาไปอยู่ที่ ปีสิบเก้านะหนึ่งหนึ่งล้าน
ค่ะ
หนึ่งล้านเก้าหมื่นพอ
ล้านเก้าหมื่น
ลดไปเลยห้าหมื่นบาทเอออ่ะให้ดูหัวน็อต
ค่ะ
หัวน็อตห้องเครื่อง อันนี้ยังทำไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ลงแว็กเลยกำลังขัดซุ้งขัดสีกันเพจสองพันสิบเก้า ที อาร์ ดี แท้เออเนี่ยหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมด
แต่ให้ดูเพจแป๊บหนึ่งนะคะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นลดไปเลยห้าหมื่นรายนี้เอออย่างเงี้ยยังล้างไม่เสร็จเลยเอาแค่หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทป้ายแดงล้านแปดแสนทอนพันตัวท็อปสุดก็คือตัวเนี้ย ถ้าไม่เปลี่ยนรหัสก็คือจะปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเป็น ที อาร์ ดี เหมือนเดิมแต่เขาไปเปลี่ยนเป็นรหัส
ค่ะ
จี อาร์ ที่ขึ้นไปล้านเก้าห้าหกอ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกแล้วตัวเลขกลมๆอ่าอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งล้านเก้าแสน
ค่ะ อือฮะ ค่ะ
หกหมื่นแล้วปัจจุบันนะจี
ล้านเก้าแสนหก
อาร์ ก็คือออปชั่นตัวนี้แหละขับสี่
ค่ะ
อ่าคราวนี้เขาเปลี่ยนเป็นรหัส จี อาร์ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดอ่าอย่างเงี้ยก็คือของเราที่ร้านเนี่ยเราจะคัดรถปีใหม่ก็คือปีใหม่ๆแล้วก็พวกปีเก่าๆบางทีมันถึงเวลาซ่อม
ค่ะ
เราก็ไม่ค่อยได้เอาเข้ามาเราจะคัดรถปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างคันนี้ก็คือเลขไมล์เก้าหมื่นโลเช็คศูนย์ตลอดเออเราไปเปลี่ยนไอ้นี่มาให้ด้วย
อือหือ ค่ะ
ก็คือไปเช็คประวัติแล้วก็ครบดิว ครบดิวอ่าเนี่ย อันนี้มาจากเจ้าของเดิมของโตโยต้าเนี่ยอันนี้ก็คือเรามาเปลี่ยนเนี่ย เลขไมล์เก้าหมื่นโล
อือหือ
อันนี้คือของโตโยต้าหมดเนี่ย
ค่ะ
ของโตโยต้า อันนี้เจ้าของเดิมก็เข้าศูนย์เจ้าของเดิมก็เข้าศูนย์มาตลอดอ่าอันนี้คือที่เขาเก็บไว้แต่เขาเข้าเกินกว่านี้อันนี้คือเขารอบบินที่ล่าสุดก็ยังดีนะบางคนก็เก็บทิ้งไม่เหลือเลยสักใบ
ค่ะ ใช่ใช่
อันนี้ถ้าว่ามีสี่ใบให้เห็นของศูนย์โตโยต้าป้ายแดงหมดเลยนะเช็คประวัติได้ทั่วประเทศเลขไมล์เก้าหมื่นโลอย่างนี้ยางเปลี่ยนรอบสองแล้ว
ค่ะ อือหือ
ตัวนี้เป็นตัวแพงป้ายแดงล้านแปดอืมตัวนี้เหลือล้านกับหลักหมื่น หนึ่งล้านเก้าหมื่นรถไม่เคยเคลียร์สีสีเดิมทุกชิ้น
ค่ะ
ตะเข็บเดิมทั้งคันรับประกันเนี่ยอย่างเงี้ยได้สีเดิม ได้มือเดียวป้ายแดง black top หลังคาดำนะตัวนี้ ตัวนี้จะมีสองรุ่นนะก็คือ
ค่ะ
โฟร์ wheel อ่ะ black top หลังคาดำเพิ่มเงิน สองหมื่น
ค่ะ
ถ้าไม่เอา black top ก็คือลดลงไป สองหมื่น
อือหือ
แต่สีดำไม่ต้องเพิ่มเพราะว่ามันไม่มีหลังคา
ไม่มี black top
ขาว <laughs> เออเฉพาะสีดำอย่างเดียวก็คือราคาเดียวแต่ถ้าเป็นสีขาว
ค่ะ
black top ก็คือจากโรงงานเขาให้เพิ่มเงิน สองหมื่นแต่ถ้าใครไม่เพิ่มเงิน
อืม
สองหมื่น ก็ได้ โฟร์ wheel เหมือนกันก็คือถูกลงไป
ค่ะ
สองหมื่น แค่นั้นเองเออง่ายๆอ่ะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือเดี๋ยวขอ ขอปิดขอจบตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าอันนี้ก็เนิ่นนานเพราะว่าอันนี้ตั้งใจจะมาไลฟ์
ได้
ตั้งใจจะมาไลฟ์อ่าอะไรนะ
มิว X
MU-X อ่าจัดโปร MU-X เออแต่อันเนี้ยก็คือ
มาจัดโปรมิว X ค่ะ
ก็คือหนึ่งล้านเก้าเก้าหมื่นเนี่ยก็คือบอกคร่าวๆก็จัดโปรคร่าวๆไป
ค่ะ ค่ะ
เอออย่างนี้ ส่วนอันนี้จำไม่ได้ปีราคาเออไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ยังมีอะไรคุณไหม
อ่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะก็คืออันนี้ก็ขอฝากจบแค่ตรงนี้ก็ได้กันเนอะ
ใช่ ฝากไว้นิดนึง
เออ
ถ้าท่านไหนถูกใจอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ดูไลน์นี้เนี่ยเราถูกใจ MU-X คันใดคันหนึ่งเนี่ยสามารถโอนมัดจำล็อกรถได้เลย
อืม
เนาะเรามีบริการซื้อขายทั่วประเทศ
เออ
ค่ะ หรือว่าจะเป็นคันนี้ก็ได้ หา Toyota Fortuner ที
เออ
อาร์ ดี ขับสี่ก็ได้นะคะ
เออ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบสามนะผ่านวันแม่พรุ่งนี้ขอพักผ่อนวันหนึ่งแต่ร้านก็เปิดปกติวันที่สิบสามจะมาถ้ามีเวลาเอาเอาผาดตัวใหม่
ค่ะ
ตัวใหม่มาเออ
ค่ะ
มาจัดโปรลดให้คันละหนึ่งแสน
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยอ่ะวันนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะก็คือ
ได้ค่ะ
ลูกค้าก็คอยติดตามไว้หน่อยหนึ่งเพราะของเราจะมีรถปีใหม่ๆนะปีใหม่ๆแล้วก็มารันอินเข้าตลอดอย่างเงี้ยเออฝากกดติดตามไว้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
ลูกค้าถามว่ามีคนจองหรือยังครับร้านท้วนได้ไหม
อ่าคันไหนเอ่ย
น่าจะคันนี้
น่าจะน่าจะ
คืออย่างนี้อ่าปกติเนี่ยหนึ่งหนึ่งสี่เช็คราคาได้คือหนึ่งล้านถ้วนเนี่ยไม่หลักหมื่นเนี่ยคือขายให้ไม่ได้จริงต้นทุนซื้อเข้ามายังเกินเลย <laughs> อ่าอย่างเงี้ยเพราะรถเนี่ยมันมีราคาตั้งอยู่ตั้งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยคือเราเข้าใจลูกค้าเขาถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ว่าเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ราคานั้นคือขายให้ไม่ได้อะไรประมาณนี้เออเพราะว่าคือตัวนี้มันเป็นปีสองพันสิบเก้าแล้วก็ขับสี่แล้วรถ
ค่ะ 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 เป็นตัวเชน
ไม่เคยทำสีมือเดียวป้ายแดงไม่หลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้ารถอ่า
ใช่ ใช่
ทำไมเขาโทรมาสามรอบวะ
เขาคงมีธุระอ่ะเฮียปิดไลฟ์ได้เลย
ไม่ อ่ะ อันนี้ไอ้อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ค่ะ เนาะ ได้ หรือว่าถ้าสนใจข้อมูลยังไงเพิ่มเติมก็โทรหาหญิงได้ที่เบอร์
อ่ะ
ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 ได้เลยนะคะ
อืม
ยังไง
ถ้าร้านทั่วเนี่ยต้องเป็นประมาณพวกโฉมแม็กดำสิบเจ็ดสิบแปดขับสี่นะเออขับสี่ตัวนั้นนะเออก็เลขไมล์ก็น่าจะอยู่ประมาณคือยังไงต้องมีคืออย่างน้อยๆก็คือมาเลขไมล์แสนกว่าตัวแม็กดำอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเราก็เคยเราก็เคยได้มาปีสิบแปดปีสิบแปดขับสี่
ค่ะ ได้อยู่ร้านทวน ค่ะ ค่ะ
เลขไมล์แสนแสนกว่านะแสนกว่าแสนห้าหรือหกเจ็ดแต่เราก็ตั้งอยู่แค่ไม่ถึงล้านเออ
ค่ะ แสนใช่ เก้าแสนกว่าอือฮึ
เราก็ตั้งไม่ถึงล้านตอนนั้นเราถือว่าคือเลขไมล์มันเยอะเลขไมล์มันแสนกว่าเกือบสองแสนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารถมือสองมันต้องดูที่บางทีมันมาหลายมือนะบางทีรถมีตำหนิหน่อยทำสีมาทั้งคันเลขไมล์มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ารถมือสองราคาหนึ่งล้าน
ค่ะ ค่ะ
รถจะวิ่งหนึ่งหมื่นวิ่งห้าหมื่นวิ่งแปดหมื่นวิ่งแสนห้า คือปีเดียวขายราคาเดียวกันคือไม่ใช่รถมือสองมันต้องคือจะต้องแยกแยะเรื่องลำดับมือเรื่องรถไม่เคยทำสีเรื่องเลขไมล์น้อยเนี่ยอย่างเงี้ยเรื่องรถไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเปิดเข้าไปในตลาดรถมือสองเนี่ยมันมีหลายเรทหลายราคาลูกค้าก็ต้องเลือกเอาต้องไปดูว่าของจริงเนี่ยมันเป็นยังไงรถมันมือเดียวไหมรถมันกอไม้มาไหมรถมันชนมาไหมเนี่ยประมาณนี้นะไม่ใช่พอเห็นราคาแล้วคือมันว้าวก็โอ้พอเจอถูกคือทั่วประเทศต้องขายหมดเท่ากันคือไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะเอออย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ
อันนี้ก็ขอไปจบแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
ก็คือขอฝากไว้หน่อยนะสิบเก้าโพธิ์ทองนึกถึงรถสวยสภาพดีต้องที่นี่สิบเก้าโพธิ์ทองชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ